สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมสวัสดีครับ
บ ohmpawat ครับ
LengThanapon ครับ
ค่ะหนุ่มๆวันนี้มาร่วมงานแพรวเนาะสี่สิบห้าปีแพรว
ครับผมวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแพรวนะครับคือพวกเราสองคนมีโอกาสได้
ใช่ครับ
paint เสื้อ
ใช่แล้วครับ
เป็นรูปต่างๆ แล้วก็เราก็จะเอาเสื้อนะครับไปประมูลแล้วก็นำรายได้ทั้งหมดนะครับของของการประมูลเสื้อเนี่ยไปบริจาคเพื่อสิ่งแวดล้อมครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้มา
เป็นยังไงบ้างก็ดีใจครับผมที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับเรารู้สึกว่าการได้มาทำอะไรแบบนี้รู้สึกเหมือนได้เราได้แชร์ให้คนที่แบบให้คนที่เราไม่รู้จักอะไรอย่างงี้ครับก็เป็นโอกาสดีๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่ผมได้มาทำร่วมงานนี้ครับ
ครับผม
สำหรับเล้งเป็นปีแรกไหมคะ
เรื่องของงานแพรวใช่ไหมครับใช่ครับผมสำหรับงาน PraewCharity นี่เป็นปีแรกเลยครับ
โอมเคยมาเมื่อนานและตอนนั้นผมเอาตะกร้ามาประมูล
อ่า
แล้วก็เอารายได้ได้ได้รายได้ไปใช่ครับ
อ่า
ทำบุญต่อครับ
แล้วแบบวันนี้มานี่แบบว่ามีแบบแนะนำแนะนำอะไรไหมคะต้องแบบเจอแฟน
โอ้ระดับนี้แหละ
ระดับไหน <laughs>
ก็ก็ก็ตื่นเต้นกันทั้งคู่ครับวันนี้เพราะว่าก็มีแฟนๆมารอฟังเพลงเยอะมากเลยครับแล้วก็มีแฟนๆที่น่ารักใจบุญมารอเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อร่วมกันประมูลเพื่อที่จะนำรายได้ไปบริจาคสิ่งแวดล้อมครับ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับผม
ๆอ่ะถ้าอย่างนั้นเนาะเอ่ออวยพรแพรวหน่อยมาก
ครบรอบ สี่สิบห้า เท่าไหร่ สี่สิบห้า สี่สิบห้าอ่ะอวยพรแพรวครบรอบสี่สิบห้า
ครับผมก็ขอให้แพรวโอ๊ยสุขสันต์วันเกิดครบรอบ สี่สิบห้า ปีแพรวนะครับผมก็ขอให้แพรวเป็นสื่อที่สร้างผลงานดีๆให้คนให้ทุกคนในประเทศไทยได้ดูกันอีกนานๆนะครับผม
ครับผม Happy Birthday แพรวครบรอบ สี่สิบห้า ปีครับ
ครับ
อ่ะพูดถึงซีรีส์ของเราเลย
ได้เลย
อี พี หนึ่งเปิดมาปังปุริเย่นะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุก feedback ขอบคุณทุกกระแสตอบรับขอบคุณทุกคนที่ดูซีรีส์เรา
ขอบคุณทุกคน ใช่แล้วครับผม
อี พี หนึ่งคือจะบอกว่าดีใจมากๆเราดูกันจบปุ๊บสามทุ่มครึ่งอ่ะผมกลับไปดูจนถึงตีหนึ่งตีสองผมยังนั่งดูอยู่เลยคือเป็นงานที่พวกเราตั้งใจทำกันมากแล้วได้ได้เห็นออกมาเป็นรูปเป็นร่างในวันนั้นแล้วมันต้องกลับไปเก็บต่อแล้วผมผมได้เห็น
อืม ใช่วันนั้น <laughs>
feedback ของคนดูหลายๆคนที่บอกว่าชอบนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือ
ใช่ครับผม
ดีดีดีต่อใจมากๆครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจดีใจดีใจ ใช่แล้วครับผม ครับ รู้สึกยังไงเหรอก็
ได้ on แล้ว
ได้ on แล้วก็คืออย่างแรกเลยก็คือผมแบบรอดูมานานมากๆด้วยส่วนตัวนี่คือแบบเพราะว่าตอนทำงานเนี่ยก็อยากดูมากๆแล้วก็แบบที่เราเล่นไปอ่ะจะเป็นยังไงแบบเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาก็ได้เห็นแล้วว่าออกมาเป็นยังไงผมก็แบบประทับใจมากๆทุกในทุกๆอย่างเลยทั้งภาพเสียงแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องที่เขาแบบถูกถ่ายทอดออกมาก็ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม Kidnap นะครับผมได้อยู่กันอีกยาวๆแน่นอน
ใช่ครับ
ได้อ่าน feedback และได้อ่านคอมเมน แฟนๆไหมคะ
อ่านครับอ่านตลอดเวลาเลย
อาทุก ใช่แล้วครับผม
แฟนๆ มีหลายคอมเมนต์มากเลยครับมีแต่จริงๆ
ใช่ครับ
มันจะเป็นคอมเมนต์แนวว่าเนี่ยอ่านแล้วก็อินไปกับตัวละตัวละคร แล้วก็มีของผมมาถ้าคอมเมนต์ที่ผมชอบชอบจะเป็น feel แบบตอนที่แซวเรื่องซีนใส่แว่นจะมีซีนที่ใส่แว่นแล้วมีความแปลก
<laughs> อา
แบบมินทำทำไมก่อน อะไรประมาณนี้ครับ
<laughs> แต่ก็เป็นแบบ gimmick เล็กๆไอ้แว่นนี่ก็เป็นแบบ gimmick เล็กๆที่แบบน่ารักมากผมแบบดูผมก็แบบยังขำอยู่เลยอะไรอย่างงี้
แต่ว่าเอ่อตัวอย่าง อี พี สองเนี่ยมันแบบเฮ้ยอยู่ดีก็ไปอยู่บ้านเขาแล้วนะ
อ๋อมันเริ่มเริ่มเริ่มต้นเดินทางครับผมระหว่างแบบตัวคิวกับตัวมิ้นระหว่างโจรกับคุณหนูที่ถูกลักพาตัวไปก็
อ่า
อี พี สองนี้แบบว่าจะได้ติดตามแน่นอนว่าจะเป็นยังไงโจรกับคุณหนูคู่นี้อะไรอย่างงี้ครับผม <laughs>
<laughs>
แสดงว่าอยู่บ้านเขายาวๆเลยใช่ไหม
ไม่บอกไม่บอกต้องรอติดตาม
อุ้ย คือจะให้เขามาอยู่แค่บ้านผมเหรอ
เฮ้ยเราจะไปบ้านเขาด้วยเหรอ
<laughs>
ไม่รู้เราเป็นโจรเราไปลักพาตัวเขา
ใช
อ่่า
เรารักค่าแต่ตัวเหรอเราไม่รักค่าหัวใจเขาด้วยเหรอ
อยากรู้ปะล่ะอยากรู้ก็ดูต่อสิ
เออ
<laughs>
ทางนู้นล่ะคะจะยอมโดนลักพาแค่ตัวอย่างเดียวหรือเปล่า
ก็ถ้าเริ่มมาถ้าถ้าเริ่มมาก็อาจจะลักพาตัวไปก่อนแต่ถ้าแบบผ่านเวลาไปถ้าแบบอะพฤติกรรมดีนิสัยดีก็อาอาจจะแบบมีมากกว่านั้น <chuckles>
แล้วตรงถ้าถ้าถ้าสมมติว่าตรงสเปกอะ
ฮะ
ลักพาตัวไปเลยปะ
ถ้าตรงสเปกก็คือยอมให้ลักพาตัวแล้วก็ยอมให้ลักพาหัวใจไปด้วยเลย <laughs>
อ่ะอันนี้คือจริงๆแล้วแบบว่าเฮ้ยเราแกล้งโดนจับไปหรือเปล่า
ครับ ไม่แกล้งโหที่ดูในซีรีส์นี่คือดิ้นดิ้นกันแบบตายเลยนะ
แต่รู้สึกว่าออกแรงนิดเดียวเองนะตอนลักพาตัวเขาอะ
เฮ้ย
ทำไม
ใช่เหมือนเขาแบบยังดิ้นได้แรงกว่านี้แต่เขาไม่ดิ้นอะ
เออ
ไม่เพราะพี่โอมตัวใหญ่ไงตัวเล็กตัวเล็กตัวอะไรไง
อ๋อไม่ขนาดนั้น ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวน้อย <laughs>
พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงตัวนิดนึงแล้วขอแตะเข้ามางานเมื่อวานนี้งาน
ครับ ครับ
เราเป็นยังไง
อ่างานเมื่อวาน
ก็ เซอร์ไพรส์ครับพูดตรงๆเลยคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชุดเป็นยังไงแล้วจะต้องมาเป็น way นั้นเหมือนกันก็เขาเรียกว่าไงเป็นเป็นครั้งแรกน่าจะครั้งแรกๆของผมเลยมั้งที่เดินแบบคือเมื่อเมื่อเมื่อตอนตอนผมเด็กๆแล้วผมมีงานเดินแบบเอ้ยมีมีได้ไปร่วมงานเดินแบบผมได้เห็นคนที่เขาแบบเป็นในแต่งตัวแนวอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเขาโคตรแพรวๆเลยเขาเท่มากเลยจนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ทำเรายังแบบว้าวกับตัวเองอยู่เลยว่าจริงๆเหรอพี่เอาจริงเหรอแล้วเราก็ตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดครับ
ของน้องคอมเมนต์แบบ
โชคดีครับที่ช่วงนี้เข้าฟิตเนส เรื่องจริงครับ
<laughs>
โชคดีมากครับ
งั้นต้องถามคนข้างๆค่ะเขาดูแบบแพรวๆอะค่ะ
อะไรนะครับผม
เขาดูแพรวๆไหมคะ
แพรวพราวไม่แพรวพราวแล้วก็คือแหวกอยู่คนเดียวทั้งเวทีเลยนะครับทั้งเวทีทุกคนที่แต่งตัวแบบมิดชิดมีคนนี้ผมแบบฮะโอมไม่มีเสื้อข้างในหรอแล้วแบบเปิดมาอยู่ขนาดนี้ก็เดินเราก็แบบอ่ามันเกินไปนะมันเกิน
ห่วงห่วงก็บอกว่าห่วง
ฮะ
ให้คะแนนความตั้งใจเท่าไหร่
ห่วงห่วงห่วง <chuckles> อะไรนะครับ
ให้คะแนนความตั้งใจที่แบบอุตส่าห์ฟิตมาเท่าไหร่ดี
ให้เต็มสิบเลยครับผมโอ้โหเพราะว่ากล้ามนี่คือแบบเป็นมัดๆเหมือนที่เขาบอกครับช่วงนี้เข้าฟิตเนสอยู่ก็เลยแบบอ่า
<laughs> โชคดีครับช่วงนี้ออกกำลังกายหนัก
วันนี้ก็เลยฟิตเลย
อ่าโอเคอ่ะงั้นให้น้องฝากหน่อยที่หน้ากั
ได้เลยครับผม
ใช่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมคืนวันศุกร์นะครับ อี พี สองนะครับผ่าน อี พี หนึ่งไปแล้วใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งนะครับไปย้อนดูได้ที่
ใช่แล้วครับ
Netflix นะครับผมแล้วก็ อี พี สองคืนวันศุกร์นี้แล้ว
ใช่แล้วครับผม
อยากให้มาร่วมเดินทางไปกับมินคิวนะครับตอนนี้ก็ได้เป็นลักพาตัวเข้ามาแล้วแต่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อ อี พี สองก็จะเริ่มกันหนุ่งกันหนิงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันแล้วค่อยๆให้เรื่องเรามัน
อ่าใช่ ค่อยๆเล่าไป
ลักพาไปนำพาไป
ได้ได้แล้วครับผม
ฝากอีพีสอง
ผมก็ฝาก อี พี สองด้วยนะครับผมเชื่อเชื่อว่าแบบว่ามันจะไม่สนุกไม่น้อยกว่า อี พี หนึ่งเลยก็ยังไงก็ฝาก อี พี สองแล้วก็ร่วมเดินทางไปกับตัวละครแล้วก็เรื่อง Kidnap ของพวกเราไปด้วยกันนะครับผม
ครับผมทุกคืนวันศุกร์นะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับเวลาสองทุ่มครึ่งครับ
ครับผมแล้วก็สามารถดู rerun ย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับผมสามทุ่มครึ่งของทุกวันศุกร์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ